เอาเลย โครงข้อหมุนสามมิตินะครับ แต่เราดึงมาเรียนเนี่ยเราแค่ตรงจอยสามมิติพอนะครับไอ้ตรงพฤติกรรมตรงจอยสามมิติเนี่ยถ้าเราเคยเห็นโครงสร้างจริงๆเนี่ยนะครับ มันจะมีชิ้นส่วนที่ไม่สังกัดแกน x แกน y อ่ะไม่ใช่สองมิติก็มันสามมิติชื่อก็บอกแล้วนะครับอาจจะเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกลูกบอลแบบนี้ นะครับตรงจอยมันแล้วก็จะมีชิ้นส่วนเนี่ยมาเชื่อมแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับอ่ามีรูเจาะอยู่แล้วก็ยึดเข้าไปในรูเจาะนะครับแล้วก็เป็นลักษณะเป็นจอยสามมิติ นะครับ ซึ่งถ้ามันสลับซับซ้อนมากเนี่ยเราจะคำนวณโดยใช้มือไม่ได้นะครับ ต้องใช้โปรแกรมสำเร็จรูปอย่างเดียว นะครับซึ่งปัจจุบันก็โปรแกรมซะเยอะนะครับเราก็คงมีอนาคตแน่นอนเพราะว่าเราเป็นเซียนเทคโนโลยีอยู่แล้วคนรุ่นใหม่นะครับเพราะมีโปรแกรมคอยรองรับพวกท่านอยู่เพราะนั้นถ้าเรียนพื้นฐานให้ดีกันแล้วกัน นะครับ อ่าเพราะนั้นเราจะเรียนเป็นจอยสรุปนะครับถ้าอยากดูตัวอย่างเป็นโครงถักสามมิติจริงๆไปดูในตำราเรียนหลักเอานะครับจะมีขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยหาแรงปฏิกิริยานะตัดแต่ละจอยแต่ละจอยอ่าตอนนี้ เอาแค่สองจอยพอให้รอดกันแล้วกันพวกเรา หาให้ได้นะเรียกเป็น ball and socket เนี่ยเป็น ball and socket ตัวนี้ครับจากจุดต่อแบบนี้ ของโครงข้อหมุนสามมิติดังรูป ให้ทำสองจอยครับ ที่จอย A หา สาม F ส่วนจอย F ชื่อจอยเป็นมงคลบ้างนะไม่ A ก็ F เลยนรกกับสวรรค์เลยนะครับ F ก็ให้หา พี หนึ่ง พี สอง พี สาม ก็แล้วกัน นะครับ ถ้าสามมิติ ไม่วุ่นวายมากก็ใช้รวมแรงแกน y สามแกน อ่ะก็คือ x กับ y ก็สองมิติที่เคยเรียนตัดจอยมาตัด section มา ถ้าสามมิติก็เพิ่มแกน z มาอีกหนึ่งแกนเท่านั้นเองผมว่าไม่ยากนะอ่ะก็เราก็เอาให้ได้กันแล้วกัน เอาที่จอย A ก่อน ที่จอย A ก่อน จอย A ผมให้ลักษณะเป็นมุมมาหมดเลย นะครับ อ่าผมก็พยายามทำให้มันชัดขึ้นนะฝั่งเราก็ดูให้มันชัดๆหน่อย อ่าถ้าไม่เก่งนะครับสร้างหลักให้ตัวเองนะครับอ่า อาจจะตั้งหลักเรื่องเครื่องหมายบวกลบสักนิดนึง อ่าถ้ามาทางนี้ให้บวกแกน Z ขึ้นข้างบนให้บวกมาทางนี้ให้บวกแกน Y เป็นต้น นะครับอ่าฝั่งนี้เช่นเดียวกันอ่ะขอเขียนไว้เลย นะครับอ่า เพราะนั้นมันคงจะช่วยเราได้เยอะไอ้บวกไอ้ลบเนี่ยนะครับอ่า เริ่มทีละแรง นะครับถ้าดูตามรูปจอย A เนี่ย ผมให้แรงเราไปทั้งหมดกี่แรงครับช่วยผมนับหน่อย มีกี่แรงวะ ห้าแรงใช่ไหม อ่าน่าจะห้าแรงนะอ่า อ่าสมมติผมจะหาแรง เอฟ หนึ่ง ก่อน บางทีในชีวิตจริงอาจจะหา เอฟ สาม ก่อนก็ได้นะ อ่าอ่าผมอยากจะหา เอฟ หนึ่ง ก่อน เอฟ หนึ่ง เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย มันมีสิทธิ์ไปได้แค่กี่แกนครับ คือแกน y กับแกนอะไรครับ แกน x มันไปได้สองแกน อ่า ถ้าจะหา เอฟ หนึ่ง ก่อนต้องซิกมาอะไรครับ y หรือ x เอาไหวไหมคิดถึง เอฟ สอง ด้วย เอฟ สาม ทับแกน z คงไม่เกี่ยว เอฟ สอง มันมีสิทธิ์ไปแกน z กับแกนอะไรครับ แกน y อ่าแกน y เพราะฉะนั้นถ้าเราหา เอฟ หนึ่ง เราแตกเข้าสู่แกน y เอฟ สอง ต้องเกี่ยวด้วยไหมเกี่ยวเพราะนั้นถ้าจะหา เอฟ หนึ่ง ไม่น่าจะใช่ซิกมา fy แล้วจริงป่ะ เพราะ เอฟ หนึ่ง ก็ไม่รู้ เอฟ สอง ดันทะลึ่งมายุ่งอีกเพราะนั้นซิกมา fx เท่ากับศูนย์จริงเท็จไงไม่รู้ลองดู นะครับ อ่าทำท่า เอฟ หนึ่ง ไปแกน x ไปอย่างนี้ นะครับไปอย่างนี้อ่า แต่เราตั้งหลักตามนี้ว่าใครมาทางนี้ให้บวกแล้วกัน อ่าตามนี้ อ่า ถ้าแกน x ตอบผมได้ไหมว่ามีแค่กี่แรงเอง เอฟ หนึ่ง ด้วย มี เอฟ หนึ่ง กับแรงอะไรครับ แรงสี่ทับแกนด้วยสบายบือเลย อ้าวเขียน เอฟ หนึ่ง ก่อน เอฟ หนึ่ง ตอนแตกไปแกน x เครื่องหมายลบเข้าใจไหมอ่าลบ เอฟ หนึ่ง อ่าลบ เอฟ หนึ่ง นะครับเป็นมุมอ่ะ เอฟ หนึ่ง หุบแกน x cos หรือไซน์สี่สิบห้า cos สี่สิบห้า อ่า cos สี่สิบห้า อ่าผมขออนุญาตเขียน ให้ดูนิดๆว่าไปอย่างนี้นะถ้าเข้าใจแล้วอย่าไปเขียน อ่า แล้วก็ บวกด้วยเลขอะไรเท่านั้นเอง บวกด้วยสี่ เข้าใจแล้วอย่าเขียนอายเขา อ่า แค่นี้แหละครับ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ นะครับ ตัวแปรติดบวกตัวแปรติดลบเป็นฝ่ายย้ายไปนะครับเลขสี่อยู่เหมือนเดิมแต่ขอเขียนฝั่งขวาเอาคอสสี่สิบห้าลงมาหาร อ่า ได้ ห้าจุดหกหก อ่า ห้าจุดหกหก นะครับกิโลนิวตัน อ่า เอฟ หนึ่ง ของเรากระบวนการคิดเลขของเราย้ายเข้าออกมาคำตอบติดบวกแสดงว่า เอฟ หนึ่ง ของเราเป็นแรงภายในนะครับ สมมุติถูกแล้ว เราสมมุติ เอฟ หนึ่ง เป็นแรงดึงหรือแรงอัดไว้ครับสังเกตจากลูกศรแล้วก็จุดนี้ ออกจากจุดเป็นแรงดึงถูกต้องไหมครับเพราะนั้นวงเล็บว่าตัว tension ตัว T อ่ะ เอฟ หนึ่ง ถือว่ารู้แล้วนะครับผมขออนุญาตติ๊กถูกไว้ อ่าถ้ามีการแทนค่าเอา ห้าจุดหกหก ไปแทนค่า ต่อมา เอฟ สอง กับ เอฟ สาม ลองเดาสิ เราจะหา F อะไรได้ก่อน สอง หรือสามเนี่ย เอฟ สอง เอฟ สาม หา เอฟ สาม ก่อนได้ไหม เพราะเดี๋ยว เอฟ สอง จะมาทับด้วยจริงป่ะ เพราะนั้นต้อง เอฟ สอง ก่อน อ่ะแล้ว เอฟ สอง ของเรา X คงใช้ไม่ได้แล้วเพราะใช้ไปแล้วถูกต้องไหมครับต้องใช้ F อะไรครับซิกมา F อะไรครับ Fy ไล่ๆไปเรื่อยผมว่าไม่ยากนะครับซิกมา Fy เท่ากับศูนย์นะครับอ่ะตั้งหลักแบบนี้เอาทางนี้เป็นบวกเอียงแบบนี้นอนแกน y เป็นบวก อ่ะ โอ้ถ้ารวมแกน y เนี่ย หา เอฟ สอง เนี่ย เกี่ยวข้องทั้งหมดกี่แรงครับที่หุบแกน y ได้ กี่แรงเอ่ย มี เอฟ สอง ห้า ด้วยไหมครับ อ่าแล้วก็ เอฟ หนึ่ง ที่รู้แล้วเมื่อกี้ด้วยอ่าเพราะนั้นเนี่ยทำสามแรงนี้ครับอ่า เอฟ สอง ก่อน เอฟ สอง ตอนหุบเนี่ยมันไปทางลบถูกต้องไหมครับลบ เอฟ สอง อ่าลบ เอฟ สอง ลบ เอฟ สอง ตอนหุบลงมาคอสหรือไซน์สี่สิบครับ คอสสี่สิบ นะครับ อ่าอารมณ์ของการเอียงเอียงเอียงประมาณนี้ อ่า ลบนะครับเพราะว่าไปทางด้านหลัง อ่าต่อมานะครับแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ตอนมาแกน y บวกหรือลบครับ บวก เอฟ หนึ่ง รู้แล้วห้าจุดเท่าไหร่ครับ หกหกนี้คือ เอฟ หนึ่ง นะครับ ตอนเอา เอฟ หนึ่ง มาแกน y คอสหรือไซน์สี่สิบห้าครับมาแกน y ออกไซน์ เข้าคอสออกไซน์ นะครับอารมณ์ของการนอนนอนประมาณนี้ อ่า ต่อมาห้าตัวนี้ตบขึ้นไปครับตบขึ้นไปเอาบวกไปกินก่อน อ่าห้าคอสเท่าไหร่ครับไปแกน y คอสสามสิบ ค่อยๆทำไปครับใจเย็นๆนะครับถ้าเป็นการสอบเนิบๆจะถูกทุกอันเลย นะครับเท่ากับศูนย์ครับ ผลรวมแรงแกน y เท่ากับศูนย์เราเขียนได้ถูกต้องแล้วครับ ตัวแปรติดลบย้ายให้เป็นครับ เอฟ สอง ย้ายเป็นตัวเดียวขอเขียนฝั่งซ้าย ที่เหลือ เหมือนเดิม นะครับไซน์สี่สิบห้า บวกห้าคอส สามสิบ อ่าแล้วก็ย้ายคอสสี่สิบลงมาหารครับ อ่า ได้ สิบจุดแปดแปด นะครับข้อนี้แรงเป็นหน่วยกิโลนิวตัน เอฟ สอง ของเราสมมุติถูกอีกแล้วครับ สมมุติเป็นแรงอะไรไหมครับแรงดึงก็ tension อ่า สุดท้ายอ่าสุดท้ายท้ายสุด F อะไรครับ เอฟ สาม ก็ต้องใช้รวมแรงแกนอะไรครับ แกน Z เดี๋ยวขออนุญาตพับ เอฟ สาม ไปใกล้ free body หน่อย อ่ะตอนนี้ เอฟ สอง รู้แล้วนะครับอ่า เหลือ เอฟ สาม ครับโอ้ เอฟ สาม ทับแกน Z ไม่มีทางเลี่ยงแล้วครับซิกมา เอฟ แซด เท่ากับศูนย์ใช้ครบทั้งสามสมดุล x y และ z เลย นะครับขึ้นเป็นบวกครับ ตัวแปร เอฟ สาม เนี่ยติดบวกแน่นอนเพราะของเขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ดูบรรทัดก่อนนะครับ เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม ขึ้น มีใครขึ้นเหมือน เอฟ สาม อยู่ไหมครับ F อะไรครับ เอฟ สอง เอฟ สอง หาเมื่อสักครู่นี้นะครับเชื่อมโยงตัวเลขดีๆ สิบจุดแปดแปด ขอหรือสายสี่สิบครับไปแกน Z สายสี่สิบ นะครับอันนี้คือ เอฟ สอง อ่ะ มีอีกหนึ่งแรงครับแรงอะไรเอ่ยที่อยู่แกน Z ได้ไปแกน Z ได้ แรงห้า ห้าตอนไปหัวมันทิ่มลงลบห้า นะครับสายเท่าไหร่ครับเออเก่งว่า เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ นะครับอ่าอ่าที่เหลือย้ายอ่าย้ายข้างโชว์เลยนะครับตัวแปรติดบวกนะครับก็ เอฟ สาม เท่ากับเลย ผมเขียนเบียดหน่อยนะผมจะให้มันอยู่ในในในแผ่นเดียวนะครับตัวเลขกลับเครื่องหมายนะฮะ ตัวแปรติดบวกย้ายเป็นนะครับ ไซน์สี่สิบบวกนะครับกลับเครื่องหมายนะ ห้าไซน์สามสิบ นะครับ ออกมาติดลบครับ สี่จุด สี่ อ่ะสี่จุดเท่าไหร่วะ สี่จุดเท่าไหร่ลองกดให้อาจารย์สักทีนะ สี่เก้าไหม นะ แต่ว่าสี่เก้านะถูกไหมเอ่ย สี่เก้านะ อ่า เพราะฉะนั้น เอฟ สาม นะครับได้ลบ สี่จุดสี่เก้า แสดงว่า เอฟ สาม ของเรา สมมุติว่าเป็นแรงอะไรไว้ตอนแรก แรงดึงออกจากจุดเป็นแรงดึงแรงดึงนะครับนี่เป็นเรื่องแรงภายในนะครับเราจะสูบเป็นลูกศรไม่ได้นะครับจำไว้ต้องวงเล็บเป็นตัว T ตัว C เพราะฉะนั้น เอฟ สาม ของเรา สี่จุดเก้า สี่จุดสี่เก้า ครับถ้าไม่ผิดกดถูกนะครับถ้ากดถูกต้องเป็นตัว C หรือตัว T ครับสรุป ตัว C เป็นแรงอัด โอเคนะครับ จอย A เสร็จแล้ว ให้ความสัมพันธ์ของแรงต่างๆเป็นมุมอย่างเดียว นะครับอ่าตอนนี้ฝั่งขวามืออีกหนึ่งจอยครับทนอีกนิดหนึ่ง นะครับ จะเป็นในกรณีนะครับ เป็นสามเหลี่ยมมาแปะนะครับเป็นสามเหลี่ยมมาแปะนะครับเดี๋ยวต้องแปะให้เรียบร้อยนะบางแผ่นยังแปะไม่ครบเลยนะครับ อ้าวดูที่ อันนี้เสร็จนะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีอ่ะดูที่จอย F ก่อน จอย F นะ เอาสามเหลี่ยมมาแปะให้ครบตรงไหนไม่เอียงยังว่าอาจารย์ว่าอาจารย์เขียนมาครบแล้วยังไม่ครบนี่หว่า อีกอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่อันหนึ่ง เราพยายามตั้งใจวาดหน่อยนะเราเป็น engineer นะจะเป็น engineer ต้องวาดให้มันเข้าท่าเข้าทางไม่ใช่วาดสักแต่ว่าวาด นะ อ่ะตอนนี้ อูแรงเยอะจังเลยนะถ้า อันนี้ให้หาเป็นตัว P พี หนึ่ง พี สอง พี สาม หายเจอนะอยู่แถวไหนบ้างไม่รู้ มีแรงเยอะมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารู้สึกจะหกแรงถ้าไม่ผิดนะครับ อ่ะตอนนี้เอาความสัมพันธ์ก่อนไม่ให้เป็นมุมอ่ะจะให้เป็นสามเหลี่ยมผมก็เอาเลขเลิกมาแต้มมาวุ่นวายเต็มหมดเลยนะครับ หาความสัมพันธ์ให้เจอนะที่ผมหลอกเราอยู่ตรงนี้สอง สองนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมว่าเราหาได้ผมเขียนให้เลยแล้วกันนะครับ สองจุดแปดสาม ขอเขียนเอียงๆหน่อยที่จะได้พอ นะครับผมเขียน สองจุดแปดสาม ลงไปแล้วครับ สองจุดแปดสาม นะครับ อ่าตัวนี้ เลขสี่ นะครับ ตัวนี้เลขสาม หาเจอนะครับฝั่งนี้เลขห้า อ่า ฝั่งนี้เลขหนึ่ง อันนี้เลขสอง นะครับฝั่งตรงข้าม สองจุดสองสี่ นะครับไป square root ดู อ่าเหลืออีกหนึ่งรูปครับอ่ารู้สึกจะเป็นเลขสองนะครับเหมือนกันตรงนี้ สอง สอง สองจุด แปดสาม อ่าพร้อมแล้วครับตอนนี้ Free Body ระบบย่อยของ Joint F Ball and Socket นะครับจุดต่อของโครงข้อหมุนสามมิติของเราพร้อมแล้วครับ สำหรับการรวมแรงเข้าสู่ทั้งสามแกน x y และ z นะครับ เริ่มต้น ก็ต้องมานั่งนึกนะครับ จะหา P อะไรก่อน อ่าแต่เท่าที่มองออกน่าจะเป็น พี หนึ่ง พี หนึ่ง เนี่ยเราก็ต้องมานั่งนึกว่ามันจะไปแกนไหนดีที่ไม่ให้เกิดความวุ่นวาย อ่าน่าจะไปแกน x อ่าเพื่อนเพื่อนตอบถูกอ่ะ x จะถูกแล้วเดี๋ยวดูเฉพาะอะไรจริงเปล่านะครับ อ่าเอาแบบนี้เป็นบวก อ่า พอเป็นสามเหลี่ยมมองงงหน่อยเนาะมันเลอะเทอะหมดเลยนะครับ จะมีแรงถ้าอาจารย์เพ่งถูกมีทั้งหมดสามแรง อ่าเอา พี หนึ่ง ก่อน อ่า พี หนึ่ง ก่อน พี หนึ่ง จับให้ทับแกน x คงทับไม่ผิดหรอกผมเลขสองเหมือนกันหมดเลยจริงป่ะ ก็เป็นสองส่วนด้วย สองจุด แปดสาม นะครับอันนี้ไปงี้แล้ว อ่ะ แต่เลขสองคือตัวนี้ที่ใช้ไป ต่อมา แกน x มีแรงอะไรทับอยู่สิบเท่าไหร่ครับ สิบห้า สิบห้าทับอยู่ ลบเท่าไหร่ครับ ลบสิบห้า ลบสิบห้า ใครไปแกน x ได้อีก ยี่สิบตบเข้าไปแกน x ลบหรือบวกครับ ลบก่อนลบยี่สิบ เดี๋ยวยี่สิบจะไปนอนแบบนี้ ยี่สิบอ่าเลขอะไรส่วนให้ดีๆ หนึ่งส่วนด้วย สองจุดสองสี่ เล็งแกนดีๆ นะครับเท่ากับศูนย์เนี่ยตอนนี้แหละครับ แล้วเราก็ย้ายข้างออกมานะครับย้ายข้างออกมานะครับตัวแปรติดบวก พี หนึ่ง นะครับตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆสิบห้าต้องกลายเป็นบวก ยี่สิบต้องกลายเป็นบวกยี่สิบ หนึ่งหารด้วย สองจุดสองสี่ แล้วย้ายตรงนี้ลงมาหาร นะครับ สองจุดแปดสาม อ่า คิดเรื่องมา ได้ สามสิบสามจุดแปดหก อ่า กิโลกรัม หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับดูที่รูปแรงกระทำที่จอยของเขา ออกมาติดบวกแสดงว่า พี หนึ่ง เป็นแรงอะไรถูกแล้วครับ แรงดึง ผมเรียกว่า tension ไป ต่อมา เราก็ทำไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับตั้งหลักให้ดีนะครับ พี หนึ่ง ถือว่ารู้แล้วครับ รู้แล้ว ก็คงจะ พี สอง กับ พี สาม นั่นแหละครับ เท่าที่มองน่าจะเป็น P อะไรต่อครับ พี สอง เออเพราะว่า พี สอง ไปแกน Z ได้ด้วยแล้ว พี สาม มันทับแกน Z อยู่จริงไหมครับอ่าเพราะนั้น พี สอง แกน x ใช้ไปแล้ว เพราะนั้น พี สอง ต้องแกนอะไรครับแกน y ซิกมา fy เท่ากับศูนย์ ใครมาทางนี้ให้เป็นบวก แต่ พี สอง ของเรา นะครับ พี สอง ของเรา ตอนตบลงมามันต้องเป็นลบก่อนใช่ไหมครับ ลบด้วย พี สอง อ่า พี สอง จับให้นอนไม่น่าผิดหรอกครับเพราะเลขสอง สองจุดแปดสาม อ่าตอนนี้ พี สอง ของเราไปอยู่มานี้ ไปอยู่ประมาณนี้ อ่า มีอีกกี่แรงในที่เกี่ยวข้องเยอะไหมถ้ารวมแรงแกน y เนี่ยประมวลนี้ สี่แรงเนี่ย สี่แรงนะอ่า เอาเอาอะไรก่อนเอา พี หนึ่ง ก่อน พี หนึ่ง รู้เมื่อกี้นี้ ลบเหมือนกันใช่ป่ะ ค่อยๆไปนะไม่ผมเราไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรื่องนะแค่เราอาจจะพลาดจำไหม มันผิดนิดก็คือผิดเลยอ่ะ มันต้องถูกไปเรื่อยๆอ่าอันนี้คือ พี หนึ่ง นะครับรู้เมื่อกี้นี้เอง ไปแบบนี้ พี หนึ่ง จับให้นอนแกน y ก็สองเหมือนกัน สองจุดแปดสาม อ่า ต่อมา น่าจะหมดแล้วครับติดลบ เอายี่สิบก่อน ยี่สิบตอนนอนได้บวกถูกต้องไหมครับ บวกยี่สิบ อ่ะจับเลขไหมถูก สองต้องสองขนาดนี้แกน y สองจุดสองสี่ มาทางนี้ สุดท้ายสิบครับ อ่า สิบตบขึ้นมาสี่ส่วนอะไรครับสี่ส่วนห้าได้เครื่องหมายบวกด้วย นะครับ เท่ากับศูนย์ อ่าเท่ากับศูนย์ อ่าที่เหลือย้ายข้างหมูเยอะจังเลยว่ะ ตัวแปรติดลบ ย้ายไปติดบวกแต่ขอเขียนฝั่งซ้ายเพื่อให้เกิดคำว่า พี สอง เท่ากับ ส่วนที่เหลือตรงนี้เนี่ยลอกได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น อ่า แล้วย้ายตรงคูณนี้ลงมาหารครับ สองจุด แปดสาม นะครับ จะได้ออกมาเท่ากับนะครับ สองจุดเจ็ดสาม กิโลกรัม คำตอบติดบวก พี สอง เป็นแรงดึงครับดูที่ free body แรงดึงถูกแล้ว นะครับ สุดท้ายท่านน่าจะทำได้ผมว่าระดับนี้แล้วนะครับ คือแกนอะไรแน่นอน แกน Z แกน Z นะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปปิดท้ายนะครับเอาไปใกล้ free body หน่อยนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ซิกมา เอฟ แซด เท่ากับศูนย์เอาหลักว่าขึ้นเป็นบวกแล้วกัน ขึ้นเป็นบวก เอฟ แซด แสดงว่าจะหา P ตัวสุดท้ายคือ P อะไรครับ พี สาม ถูกต้องไหมครับ อ่า พี สาม เป็นแรงลงเพราะนั้นต้องลบ พี สาม อ่าลบ พี สาม ถ้าแกน Z มีแรงกี่แรงที่เกี่ยวข้องครับตอบได้ไหมเอ่ย มี พี สาม มีแรงสิบแล้วก็แรง P อะไรครับ พี สอง อ่า เอาแรงสิบก่อน พี สาม ลบแรงสิบลบด้วยไหมครับ ลบอ่าลบด้วยสิบ อ่า เลขสามส่วน อ่าสามส่วนห้า เป็นแรงลง อ่าตอนนี้ พี สอง ตอนแตกเข้าสู่แกน Z ลบหรือบวกครับบวก บวกด้วย พี สอง เชื่อมโยงตัวเลขผมหน่อยคือ สองจุด เจ็ดสาม อันนี้คือ พี สาม มันขึ้นนะครับ แต่มันเอียงอยู่ แตกเป็นสามเหลี่ยมนะ ก็เลขสองตัวนี้ส่วนด้วย สองจุดแปดสาม เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ พี สาม พี สาม เท่ากับ นะครับ ย้ายไปนะนี่เหมือนเดิม สองจุดเจ็ดสาม สอง ส่วนด้วย สองจุด แปดสาม นะครับพวกเรากดเครื่องเลขมา ได้ออกมาติดลบครับ สี่จุดศูนย์เจ็ด กิโลกรัม เพราะฉะนั้นสองตัวอย่างนี้สองจอยนี้ผมสมมุติเป็นแรงดึงหมดเลยถ้าสังเกตดู เพราะฉะนั้นถ้ามาติดลบก็ต้องว่าต้องเป็นแรงอะไรแทนครับ แรงอัด เป็นตัว C อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราไม่ได้เอายากจนเกินเหตุเมื่อก่อนยากนะครับ สอบไม่ค่อยได้หรอกสามมิติเนี่ยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้กันก็เลยเบามือ ให้หาแรงภายใน นะของจอยสักสองจอยสามมิติก็แล้วกัน ถ้าผิดนิดเดียวมันจะผิดทั้งหมดนะครับเพราะนั้นต้องทำให้ถูกทุกขั้นตอนนะครับไปซ้อมด้วยนะครับ